สวัสดีครับ เลาะเลยลุยเลยนะครับ คลิปนี้ผมจะพามาชมบอนสีนะครับสองชนิดที่ผมได้มาพร้อมกัน ได้มาปลูกพร้อมกันในราคาเดียวกันนะครับ ได้มาในราคาเท่ากันนะครับ ต้นก็เท่าเท่ากันนะครับ แต่ว่าตอนนี้จะแตกต่างกันมากนะครับ ต้นที่อยู่ข้างหน้าผมตอนนี้นะครับ อันนี้เขาเรียกว่า หงสุวรรณนะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชม สวยงามมากนะครับ ผมปลูกมาได้สามเดือนแล้วนะครับ ตอนที่ได้มาต้นเล็กๆนะครับ มีใบแค่สองใบเล็กๆนะครับ ก็ได้มาในราคาห้าร้อยบาทนะครับ ท่านผู้ชมตอนนั้นก็ถือว่าราคา ค่อนข้างจะสูงสำหรับต้นเบบีนะครับ นี่ครับตอนนี้หลังจากปลูกไปสามเดือนนะครับ ท่านผู้ชม เห็นไหมครับ สวยงามมากครับนี่โตเร็วมากครับ นี่สำหรับหงสุวรรณนะครับ ใบสวยสวยนะครับนี่ครับ สีเห็นไหมครับก้าน อ่า ก้านใบนะครับ เห็นไหมครับ กระดูกใบนะครับ ดูก้านใบนะครับ ดูแล้วแบบว่า แข็งแรงมากๆครับ นี่ครับก้านใบนะครับลำต้นนะครับ ส่วนใบเล็กๆที่มากับอ่า ตอนที่ผมซื้อมาก็มันก็หลุดไปแล้วครับ หลุดไปแล้วนี้มีแต่ต้นใหม่ที่ ใบใหม่ที่เกิดขึ้น หลังจากที่ผมได้นำมาปลูกแล้วนะครับ เห็นไหมครับ สวยงามมากครับ มาดูอีกต้นหนึ่งนะครับ ที่ผมปลูกพร้อมกันเลยนะครับ นี่ต้นนี้ครับนี่ท่านผู้ชม ซื้อมาพร้อมกันต้นเท่ากันดินที่ปลูกก็ใช้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าทำไมแตกต่างกันซะเหลือเกินนะครับ อันนี้เป็นสีปราดนะครับ ท่านผู้ชม เป็นบอนสีที่ชื่อว่าสีปราดนะครับ ผมจะเปิดให้ดูที่ผมครอบไว้ก็เพราะว่าเห็นต้นมันเล็กไม่โตสักที ก็เลยใช้ขวดครอบไว้เหมือนกับให้มันอยู่ในโรงเรือนนะครับ ท่านผู้ชม นี่ครับ นี่ผมจะเปิดให้ดูครับนี่ครับ ต้นเล็กนะครับ คือได้มาต้นเท่ากันนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ นี่ใบมันก็ ทีแรกมีมาสองใบสามใบนะครับ ใบเท่านี้แหละนะครับ มันตอนนี้มันเหลืออยู่ใบเดียวนะครับ แล้วผมมาครอบไว้กำลังจะแทงออกมาอีกเห็นไหมครับเนี่ย กำลังจะแทงใบเล็กๆขึ้นมาอีกหนึ่งใบนะครับ ดินก็ใช้เหมือนกันนะครับ ท่านผู้ชมดินเหมือนกันเลย การรดน้ำการดูแลอะไรต่างๆ ก็เหมือนกันหมดนะครับ แต่ว่า ผมก็แปลกใจว่าเอ๊ะทำไม บอนสีปราดทำไมมันไม่โตสักทีนะครับ นี่ ครับ ผมก็เลยเอาครอบไว้แบบนี้ก่อนนะครับ แล้วก็รอดูต่อไปนะครับ ว่ามันจะโตไหมนะครับ อันนี้ก็ไม่ทราบว่าหลายๆท่านที่ปลูกบอนนี่จะเจอปัญหาเหมือนผมหรือเปล่านะครับ ดินนี่ก็ใช้ดินแบบเดียวกันเลย ผสมเหมือนกันหมดทุกอย่างนะครับ การรดน้ำการ ดูแลอะไรเอาใจใส่ต่างๆก็เหมือนกันครับ นี่ครับ แต่ต้นนี้นะครับ หงสุวรรณนะครับ สวยงามมากครับ นี่ครับ ก็เลยนำมาให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ นี่ครับ ลำต้นก็แข็งแรงสมบูรณ์นะครับ นี่ปลูกมาสามเดือนนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube เลาะเลยลุยเลยด้วยนะครับ